ขึ้นไปดิ
โอ้แต่งมงาย เฮ้ยเรืออีกแล้วอ่ะเรือ
ใคร มองว่าเรา
ลงอู่รถแล้วกันเนาะพี่เนาะ
ไปอู่กันดีกว่า
คนเพียบแน่เลย
ไปซ่อมรถ
ไปซ่อมรถกัน
ให้ใคร
เผื่อกูได้บ้องข้าวหลามอ่ะ กลางตาหน้ากูกำบ้องข้าวหลามแน่นเลย
อุ้ยมีแต่คนแก้ผ้าลงเครื่องบิน
เอาเหี้ยน่ากลัวสัส
มีแต่พวกแก้ผ้าลงเครื่องบิน
เฮ้ยปาร์ตี้บ๊อบเรือ
เออว่ะ เออว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันส่งไททันไประเบิดไอ้สัตว์
ปาร์ตี้บ๊อบเรืออ่ะ เฮ้ยอยากลงไปมั่งอ่ะโอ้ อยากลงไปดูเขาปาร์ตี้กันเนอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มีใครลงกับกูปะเนี่ยอ๋อ
อยู่ใน
กูไม่เห็นดู
เฮ้ยทำไมมันกระตุกอย่างนี้ล่ะ
ซื้อคอมใหม่เลย
ข้าวแสนยี่
RX 3090มีคน มีคน
คนเต็มเลย มามียา
มีคนเป็นร้อยคอยเธอเป็นล้าน
เพลงอะไรวะ ตกใจล่มหาย เสียงเท้า เท้าแสน เท้าแสนยี ยียี
เกือบยิงเพื่อนอีกแล้วไอ้ขอโทษนะมึง
กูเองเพื่อน
รู้แล้ว กูบอกว่าเกือบ
อุ้ยกูได้กระเป๋าวิทยุมากูสามารถโทรเรียกศูนย์ใหญ่ได้แล้ว
เย้ว
เย้วๆเลย
เฮ้ย M249
<laughs> บึมบึม คอมเพนเอ้ยนี่ไงคอมเพนเดือน12
น้ำตะลองเฮ้ย
น้ำตะนอง
ตะลอง มึงเลยจริงๆใช่ไหมบอกกูที
ซาวบอร์ด ใช่ป่ะ
ของปลาไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ฝ่ายงู เอ้ยกูมีลูกนึง นี่ อันนี้ด้านไหนไม่รู้
เฮ้ย ด้านหลังกูปกติก็ได้ลงว่าด้านหลัง
เฮ้ย มีคนยิงกูมันใช้ปืนนี่แบบกระสุนเล็กอะคือมันยิงกูไม่เจ็บเท่าไหร่แต่กูกลัว
เฮ้ยคาริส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 เข้ามาก่อน
คาริสคอน มีคนแปดซีโฟ
โอ้ย สวย โอ้ยสวยเอ้ยคาริส
คาริส
ตายหมดเพื่อนตายหมดแล้ว
ซ้ำศพไอ้ตายหมดแล้ว
เย้
หมดแล้วตายหมดแล้ว
กูน้องอีกแล้ว
ไม่มีเลือดเลยอ่ะไม่มีเลือดเลยขอเลือดหน่อยสิ
ขอเลือดเหี้ย
โอ้มีแต่น้ำดื่มนะ
มึงก็กินไปก่อนกูมียาสองกระปุกเนี่ย
โถ่เอ้ยมาเอ้ยโมโห
โอ้ยเดี๋ยวมันก็มาเอาหรอก <laughs> ตอนนี้เรา
โอ้มีแต่น้ำดื่มไม่มีเลือดเลยสามตัวไอ้สัตว์
อ่อนแอเหมือนลูกหมาเลยนะตอนเนี้ย
ไอ้อิง SLR อยู่หน้าอิง
เฮ้ยคา 98
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยเหี้ยแบบโคตรเท่ไอ้สัส
เนี่ยต้องใช้ M249 ถึงจะโหด
เอ้ยบังกูหาเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยแม่ง ดุแล้วดุแล้ว อีกกล้าขา
ขอปืนหน่อยสิข้ามีแค่ปืนเดียวเท่านั้น
กูจะระเบิด
ระเบิด ระเบิด อ๋อกูก็ว่าแม่ง drop หมวกทำไมไอ้สัตว์หมวกแป๊ดเลย มึงนี่เอง
หมดแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย
ใช่ไง
เว้ย
โอ้เฟิร์สล้ม แหม
มีให้เรื่อยๆเลย แตก
บวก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 โอ้ SLR โอ้ M249 โอ้ของเต็มเลยอ่ะ แบบ ชีวิตดีๆที่ลงตัวสัสๆอ่ะอันเนี้ย คาริซังไปไหน
เออเฝ้ามอง
เธออยู่
ระเบิดแล้ววะ
What you do
เป็นแค่
โอ้อยู่นู้นเลย
that you got tan
ใช่ป่ะมันระเบิดควันควันเต็มเลย
Yes it dan
เอาล่ะโอ้กัปตันตามหลังกัปตันคอยคุมหลังให้พวกเรา วิตานี้ยังเอา
โอ้ยวงแดกหัว
ท่านอย่าไปกลัวท่านอย่าไปกลัวท่านอย่าไปกลัว
ไม่นะฉันตายแล้ว ข้าไม่มีเลือดเลย
หัว
ท่านยังมีเลือดอยู่ท่านอย่ากลัวไปใหญ่กลัวไปใหญ่
คืออะไร
ก็ มันแปลว่าแบบอย่ากลัวไปอ่ะ กลัวไปใหญ่คือกลัวไปทำไมเออ
ตัวไปใหญ่
ใยท่านคือทำไมท่านอ๋อใยแปลว่าทำไมเออแค่นั้นแหละ ใยท่านจึง
อย่า อย่ากลัวไปทำไม
ฮะ เออเป่าตองเต็มเตยเป่าตองเต็ม ไอ้ตอนนี้ไม่โกนตามตัวแต่โกนตามติบแต่แจ๋วเอาตับเอา อย่างมึงใช้ปืนอะไรกับปืนอะไรอ๋อ M4 โอเคโอเคให้อภัยได้ กูถือ MP5
อันยองฮาเซโยฮาเซโย
คุยกับใครเพิร์ด
โอ้ยนายมีคน
เอ้ย
มีคนไอ้เหี้ย
ไหนอ่ะ
รอเฮียอะไรล่ะข้ามมันดี ไกลเปล่าไกลเปล่า
เออ
นี่เนี่ยใกล้ๆเลย
โอ้เห็นแล้วบนเขา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บนเขาบนเขาเห็นบนเขาไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงเลยเปล่า
ไหนอะใกล้ๆไหนอะอ๋อเห็นแล้วบนเขาอ่ะเห็นป่ะเห็นบนเขาป่ะ
ตามตูดไปเขาก็จะไม่เห็นเรา ตามตูดไปเขาจะไม่เห็นเรา
เห็นบนเขาป่ะเห็นบนเขาป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาป่ะ
เออ
เห็นแล้ว
กูไอสัตว์เดี๋ยวกูนั่งรถไปตบมึงที่บ้าน
โอ้ยสองตัวมันโอ้ยมันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้ทางนี้ แต่อยู่บนเขาอยู่บนเขา
เดินเดินอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
กระจายกระจายกันไม่งั้นเดี๋ยวเราได้เกมหมู่นะเพื่อนนะ
มาใกล้มากเลย
แถวแถวนู้นน่ะ
กินน้ำแป๊บ อาจจะไม่ได้กินอีก
แล้วมันยิงกับใครอยู่ก็ไม่รู้
รบแบบโซเวียตเปล่า วิ่งชาร์จเข้าไปแล้วตะโกนว่าอุรา
ตรงที่กู mark อะ
บ้านนู้นแน่เลย น่ะเห็นแล้ว SLR
เอาเห็นป่ะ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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
SLR กูเดดดอทไอ้เหี้ย
สองตัวสองตัวสองตัวอาจจะสามตัว ฝั่งซ้ายคนหนึ่งขวาหินเอ้ยสามตัวว่ะ
เอ้ยบ้านตรงนี้กูรู้ได้ปะเนี่ย
ตรงขวาหินเอ้ยขวาสามตัวเอ้ยขวาโอ้โหสี่ตัวเลย
ใต้ดิน อ๋อไม่เอาแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยหาไม่เจอ
สี่ตัวเลย สี่ตัวเลยหมู่บ้าน
มันเห็นเรายัง
ปะ ไม่เห็นนะมันไม่เห็นเรามันไม่รู้ว่าเราอยู่นี่
มันยิงกันอยู่ด้วยมันยิงกันอยู่ด้วย
ใช่ใช่มันยิงกันอยู่เราสามารถไปแบบว่า
หลุยหลอยหลุยแม่ง
ไปซอยท้ายมันได้
ไปแล้วกูไปหล่อยแล้วเจ้า
เราซอยท้ายมันได้ เรา
เอา
เราพยายาม
ซอยท้ายมัน
ล่ะเพื่อน
เราจะไปตรงที่
ได้ยับเลย
รบแบบโซเวียตอ่ะ
เพื่อประกบ
อุรา
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เอา จบแล้วเหรอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อ๋อ กูวิ่งไม่ถึงเลยมันจบแล้วเลยวะ
อ่ะอยู่ไกลเลยอะ
ไอ้คาริมึงมีเลือดยังกูมีปฐมพยาบาล
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บโอ้ย ไอตัวโหมีฝั่งขวานู้นเลยอะมีฝั่งซ้ายอยู่บนเขาเขาสูง
กำลังไปดูให้กำลังไปดูให้
ใช้ SLR อยู่บนเขาสูงระวังซ้าย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นหัวแวบๆ
ตรงที่กู mark อะมันใช้ SLR ยิงกูตายห่า ทำไมมันไม่ตายเออ
ยิงไม่โดนไงเพื่อน อ้าว
โอ้ยหลังหลัง
มาไปอยู่กับเขา เฟิร์สทำได้กูเชื่อในเฟิร์สมาเสมอกูเชื่อในเฟิร์สมาตลอดแล้วกูเชื่อว่าเฟิร์สมันจะเห็นกูแล้วมันจะเห็นกูแล้วเฟิร์สมาชาอัลลอฮ์ตัวที่กู
มันอยู่ไหนอ่ะ
mark อะ กูมีแค่บัง
แล้วมันสลับกล้องไงอะ
เหมือนกัน
สลับกล้องอะไรอ่ะ
spectate
หรือว่าเปลี่ยนไปดูคนอื่น
อิงมี bandage ไหมอิงมี bandage ไหมปั๊ม bandage ก่อนนะ
กูมีแต่ first aid อ้าว
ปั๊ม first aid ก็ทันแหละปั๊ม first aid ก็ได้
มันสลับสเปคไม่ได้เหรอ
ไม่กูใช้มาปั๊ม
หรือว่าไปดูคนอื่นอะ
กดเพจอัพเพจดาว
โอ้
กูมีกระเป๋ากันวงอยู่
อ๋อ
ผมเอาอยู่พี่ ไอ้สัส กู ทำไมไ
เอ้ยมีแต่
อ้เฟิร์สเดินออกมาไม่
อะไรเนี่ย
ตายเลย
เป็นไรกูคนต่อไปลงไปกองพ่อมึงอะไรเนี่ย ไม่เหี้ยเลยเลยสัสดูดิ
ใครทำเพื่อนกูไอ้เหี้ยนี่ไงกูยิงมันไปแล้ว
มึงยิงมันตายแล้ว ตายเหมือนเพื่อนมึงอีกสองคนอ่ะ
โอ้โดนบนเขายิงอ่ะ
เนี่ยกูจะ <laughs> อุตส่าห์เจอกล่องพยาบาลกำลังถามคาริสเอากล่องพยาบาลไหมตุบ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 เอาไอสัตว์เลือดเด็ก
เย่มันใช้ SLR ยิงกูตายห่าเลยคุยสัตว์
ไอ้เฟิร์ส
ว่า เดี๋ยวกระซิบได้ไหมก็หลอนหู
มาอยู่กับพวกเราสิ มาด้วยกัน
เฮ้ยกินขนมเปี๊ยะฝอยทองดีกว่า
ผีตนหนึ่งปล่อยวางผีตนหนึ่งไม่
อืม
ผีอีกตนไปกินขนมเส้นแล้วน่ะ กินขนมเปี๊ยะ ไม่อยู่ด้วยกัน
เอ้า ไปแล้วกูไป
เนี่ยไอ้เฟิร์สโดน SLR ยิงอ่ะต้องเป็นคนเดียวกับที่ยิงคาริตายแน่เลย
ก็ไอ้เหี้ยนี่ไงมันฆ่ากูไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากู
โอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่นอกวงเหรอ
เดี๋ยว เรารอสักประมาณ10 นาทีพอมาเล่นกันเสร็จอะแล้วเราค่อยกดเริ่มเล่นพร้อมแม่งอะตามไปฆ่าไหม
มันเสียหรือเปล่าวะ
ขนมเปี๊ยะใครป่าเทพอ่ะ ถ้าของป่าเทพอ่ะอันนั้นก็แน่นอน ของเขาดีของเขาดี โอ้ยไปเยี่ยวแล้วเยี่ยวปวดเยี่ยว
ไอ้จัดเอ้ยฝอยทองปลาไข่เค็มมาทำเหี้ยอะไร
ความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่พวกเราชนะหรอก คนมันไม่ชอบคนไม่อยากให้พวกเราทรมาน
เปิดขี้
ในฐานะที่เป็นผู้ชมไงกูรู้ว่าสิ่งที่กูดูแล้วมีความสุขคือกูเห็นเขาตายอ่ะ ใช่ไหม
ยิงตรงมึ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 งสองคน
ตรงกูเหรอ
ตรงมึงสองคน เฮ้ยอันนึงยังไงเอาละ
อิง เออช่วยเพื่อนที่ช่วยเพื่อนที่กูวิ่งแล้ว
กูไปชกมันไอ้เหี้ย
กูชกมันแล้วเพื่อนไม่
ใครทำ
work <laughs> ไอ้เพื่อน
อ๋อ มันเอาอันนั้นปลาใส่ไอ้เหี้ย
แม่งโทรเรียกปอเต็กตึงมาให้กู
กูยอมไม่ได้ว่ะจะแก้ เอ้ย โอ้ยมันวาร์ปด้วย
แฮกเหรอ
มันไม่ได้ว่า
โอ้ยมันติดติดมันติด
โอ้โหไอ้เหี้ยอีผู้หญิงเนี่ย
เฮ้ยโคตรเท่อะ มี23ทีมนะเว้ย ได้ที่23พอดี
โอ้ ไม่เมื่อกี้อีตัวผู้หญิงแม่งแบบว่าวิ่งไปแล้วแล้วก็ฟึบไปเลย
ผู้หญิงเป็น hitbox เล็กไง มันผมยาวแล้วใส่ชุดขาวด้วยมันเป็นผีแน่นอน
เออเออผีผี
กูไปเอาข้าวแตนมากินก่อนมัน
อยากกินข้าวแตนอยาก
ข้าวแต่นนี่คือแผ่น
โอ้เนี่ย
กินข้าว
แผ่นกลม
กูใช้หมัดต่อยมันได้ตั้ง50อ่ะถ้ากูต่อยโดนอีก2ทีมันก็ตายเลยเว้ยแต่มันมี
แตน
UMP อ่ะ UMP กูเพิ่งรู้ว่า UMP มันแรงกว่าหมัดนะเนี่ย
ๆเดี๋ยว
มัน
ก็ปกติดีนะ
ไอ้เหี้ยหมัดกูต้องใหญ่ลูกปืนมันนิดเดียวเองไอ้เหี้ยแรงกว่าได้ไงวะ
อือฮึ
ตามหลักการเดียวกันก้อนหินกูจะต้องแรงกว่า AWM อีก แม่งว่อนนี่หว่า ก็เลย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  กลัวเหี้ยอะไรวะยังแม่ง มันเป็นมาลีคนต่อไป
มารีสวยมาก
ไปไหนอะที่เดิมเหรอ
ที่เดิมเลย มึงที่นี่เคยทำให้เราผิดหวังปะล่ะ
ตลอดนะ
ต่อ
โอ้มีแบบพวก ที่มันเติมชุดด้วย
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยบึ้มเลย โอ้ไมเคิลแจ็คสัน
เปิดบ้านนี้มีสองคนเอ้ยมีคนนึงมีคนนึงมี คนนึง ไอ้คนนึงมันขวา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 ฝั่งขวา
คว้าปืนก่อนตาที่แล้วรู้แล้วว่าหมัดแม่งไม่ work
ขวาไหนวะเหี้ยหาอยู่เนี่ย
บ้านนี้มีบ้านเรามีบ้านเรามีบ้านเรามี
กับบ้านกูมี
แต่แล้ววะ ไอ้กรวกนี่กระจอกจริง
มึงเรียกไอ้กลัว มึงเป็นคนถ้ากูโดนด่าไอ้กลัวกูยอมไปผูกคอเลยไอ้เหี้ย รู้สึกถูกเหยียดหยามแบบสูงสุดเลยนะ ไหนมันอยู่ไหน ตรงแถวกูคนหนึ่ง
เอออยู่ไหนไม่รู้อะ เหลือใจได้เปล่าคิมิโนโตะ
ตายหนึ่ง
หมดแล้ว ใช่คนใส่เสื้อฮูดปะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูศพ
ไหนอะใต้ตรงไหนอะ
ตรงนู้น เนี่ย เดี๋ยวไปดูเอาแล้วกัน อ๋อไม่มีซีโฟเลยเหรอ ขยะ หายแล้วนี่จะเป็นจุดจบของประเทศเพชรบุรีนะ
นี่ไงนี่แหละ
อันนี้เสื้อเติมเหรอ
มันไม่รู้ว่าเติมไหมอะ
เสื้อเติมก็โอ้โหไอสัตว์ เหี้ยเฮ้ยมึงนึกว่ามาต่อยมวย
ชุดกูเป็นไงบ้าง ถอดเสื้อก่อนกัน
อ๋อเกมนี้เขารู้ชุดกันเหรอ
ชุดกูเป็นไงบ้าง นี่เอง
มันเป็นเกมแฟชั่นเพื่อนไหนมึงเนี่ยมึง
นี่นี่
เฮ้ยเดอะทอยนี่หว่า
เอาไปเอาไปเอาไป ให้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ คือเลิกตั้งใจเล่นแล้วนะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ขอทดสอบนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศัตรู
ไม่กูเอง
mark เหลือง mark เหลือง mark เหลืองนี่ตรงหน้ากูตรงหน้ากู
เอา กูหรือเปล่า
มึงอะแหละ
เอ้ข้างบนมีคนยิงด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเขาแต่นติดคอ
อยากกินข้าวแตนอยากกินข้าวแตน
เสียงโอ๊ยโอ๊ยสงสาร
ไอ้เหี้ยมันแต่
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 เขาช่วยด้วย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 
โอเคโอเคโอเค อยู่ไหนล่ะ
อะไรอะกินน้ำแป๊บเดียว
ไม่ มันนอนอยู่มันนอนอยู่เนี่ย
ตรงไหนอะ
ช่วยด้วยมันจะซ้ำกูตรงกูเลยเนี่ยมันนอนอยู่
แม่มึงเอียงหัวหา
ไหนวะ
คนละคน
พ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยฮิปฮอปไอ้สัตว์
คนละ คนละคน
ควายกูแตกเลย
เจ็บแล้ว
มันอยู่ในบ้าน นั่นแหละ
มันนอนไอ้ที่นี่มันนอนไอ้ส้นตีนสองคนคนละตี้ด้วย
<laughs> เฮ้ย
ตอนแรกกูก็แบบ
เกมเขาแต่งด้วย อะไร
อืม
ไอ้
วะ
เหลี่ยมไม่ตายดูมันทำ
ก็สนุกดีนะ PUBG เนี่ย
<laughs>